สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมมาวเล่คลิปนี้แอดมินก็มาเก็บตกโมเมนต์บรรยากาศหลังจากแข่งขันในนัดล่าสุดของเพียวอัชราพรคงยศกันครับ ที่เพียวไปเล่นในลีกญี่ปุ่นครั้งแรกเล่นให้กับสโมสร เอ็น อี ซี ซึ่งวันนี้เพียวต้องบอกเลยว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ช่วยทีมได้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมบุก เกมรับหรือว่าเกมบล็อกทำไปทั้งหมด สิบแปด แต้มแบบปังๆ แล้วก็สามารถพาทีมเอาชนะคู่แข่งไปได้ สามต่อศูนย์ เซตครับ เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จสำหรับนัดนี้ ซึ่งหลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น มิตรภาพระหว่างเพียวกับชิมามูระครับ อดีตบอลเร็วของทีมชาติญี่ปุ่น นี่เลยครับ ชิมามูระถึงกับอุ้มเพียวเลยเมื่อทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ เพียวทำแต้มได้แบบปังๆ ชิมามูระก็ต้องชื่นชมเพื่อนหน่อยครับ หลังจากนั้นก็มีการหยอกล้อกันอย่างสนิทสนม เห็นแล้วน่ารักดีต่อใจ ซึ่งสำหรับสโมสร เอ็น อี ซี หลายๆคนก็ถามหาโคกะกันครับว่าหายไปไหน อยากให้มาไขว้เพียวแบบที่เคยเห็นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ เอาเป็นว่ายังไงเราก็รอการกลับมาของโคกะไขว้กับเพียว คิดว่าคงได้เห็นเร็วๆนี้กันอย่างแน่นอน แต่ช่วงนี้เพียวก็ทำแต้มช่วยทีมไปก่อน แล้ววันนี้ก็ช่วยทีมได้อย่างดีเลยครับ สู้ๆนะครับ รอเชียร์นัดหน้า